กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมอะไรไม่รู้จำไม่ได้นะครับ ใครสนใจที่จะเล่นเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเลยนะครับผม นะครับผมก็ เนี่ยยิงมันยิง ตายสิ ตายแล้วตายแล้ว โอเคขอดูปืนมึงหน่อยสิ ถ้ามีคำหยาบคายยังไงก็ ขออภัยกันด้วยนะครับผมเพราะว่า เป็นคนที่ชอบพูดหยาบคายมากนะครับผมอยู่โรงเรียนก็พูดหยาบคายครับผม โอเค ไป ผมก็แค่มารีวิวให้ดูนะครับเกมนี้ยังไม่ได้เปิดตัวเต็มนะเปิดแค่ ตัวจำลองนะครับผมก็ ผู้คนก็เข้ามาเล่นกันมากมายแล้วนะครับผมก็แค่ตัว จำลอง นะครับผมตายไปซะมึงอะ นะครับผมก็ ก็น่าเล่นอยู่นะ สนุกเลยทีเดียว ไม่ลองไม่รู้นะครับผมจะบอกไว้ให้ นะครับผมก็ สนุกมาก จริงๆไม่ได้ขี้โม้เลย ไอ้เหี้ยอะไรของมึง ลงไปลงไปลงไป วันนี้เป็นแม่ฮะ เฮ้ยจะปืนโอ้สวยมาก เฮ้ยสวยมาก ปืนนี้สวยใช้ได้เลยนะครับผม สวยมากโอ้โหเป็นลายลาวา เห็นป่ะครับ สวยครับ ปึ้ง มันเหมือนปืนสไนครับคล้ายๆกับปืนสไนครับยิงทีนึงแล้วก็ต้อง อย่างนี้ ก็ต้องสับไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็จะมีปืนพกครับปืนพกปืนพกปืนพก กูจะเข้า ทำไมไม่เปิดให้อ่ะ ฮะ เดี๋ยวเปลี่ยนแม็กก่อนมันจะหมดแล้วโอเคหมดแล้ว น่าไปกันเลย เลือดเหรอถามมาดูตรงไหนก็ ไม่ทราบเหมือนกัน เล่นมานานแล้วยังไม่ทราบเลยว่าเลือดอยู่ไหนนะครับผมเฮ้ยมึงตายไป ยิงตูดยิงตูดยิงตูด โป้ง จะตายปะเนี่ย จะตายปะ จะตายปะ โป้งตายไปซะ โป้งตายซะ อ้าวไอ้เหี้ย มาตอนไหนวะเนี่ยเดี๋ยว ครับใครอยากให้ผมเล่นเกมนี้ ไป part ไปนะครับก็ กรุณาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับหรือว่าคลิปหน้าผมก็อาจจะมีใจให้ท่านผู้ชมจะได้ stream สดดูกันนะครับผม ก็ ไปซะ นะครับ มีใจให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับผม อย่าขโมยปืนนะเฟ้ย ปืนนะ อาจจะมีใจท่านผู้ชมได้ stream สดแล้วท่านผู้ชมดูกันเลยเฮ้ยมึงทำอะไรทำอะไรทำอะไรนะ ทั้งคู่ โอเค ก็วิธีดูคนนะก็กดด้านบนนี้นะ น่าเราอยู่อันดับที่8นะ ได้3ตัวตาย2มั้ง บ้า เรือ ตาย2 <gasps> เอาเยี่ยมึงจะผลักเพื่อนเปี้ยมึงไง เฮ้ยมึงตายไปเลย เอาแล้วกูจะขึ้นไงเนี่ย เอาปืนมาโอเค นะครับเกมนี้ก็จะมีการ เอาปืน ด้านผู้ร้ายแล้วก็ด้านของเรานะครับผม ก็จะเอา บักเฮ้ยมาด้านหลังเราได้ไงนายเอา โอเคครับสำหรับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็จะขอกลับลาไปก่อนนะครับผม ถ้าผมทำอะไรอีกก็คอมเมนต์กันใต้คลิปได้นะครับให้ผมรีวิวเกมอะไรก็ ใต้คลิปได้นะครับผมก็ นะครับผม ครับผม นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ ขอกลับตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ขอ ขอบคุณครับบ๊ายบาย จูฮู
Yeah.